ถ้าวันนี้คุณพิธาเป็นนายกจะใช้ไหมไอ้แจกหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะนโยบายนี้จะใช้ไหม
ผมผมว่าผมจะทำเอาเงินห้าแสนหกอ่ะ
อืม
ผมคิดว่าผมจะใช้อยู่สักประมาณสองแสนกว่า
อืมแจกไหม
แล้วก็ แล้วก็
แจกเหมือนกัน
แล้วก็จะแจกกลุ่มที่ควรที่จะได้ตามสวัสดิการ
อืม อืม
เด็กที่หลุดจากโควิดเนี่ยใช้อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กเล็กก็จะใช้อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน
ครับ
จะจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยหัว เอส เอ็ม อี แทนนะครับ
อ่าหัว เอส เอ็ม อีอืม
ให้ให้ให้เกิดโมเมนตัมจะเกิดขึ้น จะปลดล็อกสุราก้าวหน้าช่วย
อืม หัวเอส เอ็ม อี ไม่ต้องใช้ตังค์เหรอ
จะช่วยเกษตรกรใช้ สองพัน กว่าล้านเพราะว่าเพราะว่าใช้พร้อมเพย์
สองพัน โอเคอ่าฮะ
<laughs> แล้วก็ถ้าเป็นพวกปลดล็อกสุราก้าวหน้านี่ไม่ต้องใช้สักบาทก็คือรัฐมนตรีคลังปลดล็อกแล้วก็หวังว่าเกษตรกรเวลาที่มังคุดที่นครใช่ไหมที่คุณธรรมนัสลงไปแทนที่ถ้าราคาแพงขายเป็นมังคุดราคาถูกเอามาทำเป็นเบียร์มังคุดทำเป็นไวน์มังคุดแทน
อืม อืม อ่ามังคุดอ่าใช่ อืม อ่าอ่าฮะอืมอืม
แล้วก็คงจะกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายรูปแบบกระจายที่ดินแทนอะไรอย่างนี้
อืม
คือของผมอ่ะ เห็นด้วยกับระดับที่ว่าต้องแก้ปลายทางนะ
อืม
ก็แค่ถ้าจะลดค่าไฟจากสี่บาทกว่าให้เหลือสี่บาทสิบ
ไปทำไง
ก็แค่เลื่อนหนี้ที่มีกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในช่วงโควิดออกไป ตอนนี้มันลดได้ละสามสิบแปดสตางค์
อ่า อันนั้นมันง่ายนี่
ถ้า ถ้าเป็นผมก็จะเอา
อืม
pool แก๊สก็คือที่มาของแก๊สในการทำไฟฟ้านะครับก็จะมีที่มาจากอ่าวไทยหรือที่ต้องเป็น
ถูก อืม อืม
แอล เอ็น จี หรือที่จะมาจากพม่าอย่างนาอย่างตระกูล
อืม
คราวนี้ผมก็คงจะเอามา pool แล้วหาค่า average ลงมันลงได้เจ็ดสิบตังค์เลยทันทีแล้วมันยุติธรรม
ไอ้ที่ไอ้ที่ถูกกับไอ้ที่แพงมาเกลี่ยกัน
ครับตอนนี้ถูกเอาไปให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีไงครับและแพงก็คือเอามาให้กับครัวเรือน
เออ แต่คุณต้องเจรจาต่อรองกลุ่มผลประโยชน์เดิมเนี่ยมันมันยังไม่ใช่ง่ายนะ
ก็ถ้าถ้าผมไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณอะไรเขาแล้วก็ทำแบบตรงไปตรงมาให้เป็น pooled
อืม ผู้ ผู้ผู้ผู้
gas P O O L E D
ดวงมา
เอ่อ pool เอ่อ
มากองกลางอ่ะ
weighted average นะ
เอาเอาเอาตัวเฉลี่ยหารออกมาเป็นตัวเฉลี่ย
ถ้าถ้าทำแบบนี้ก็คือครับครับ ครับก็คือตามมาตรฐานสากลทั่วไป แต่ถ้าเกิดเขามีส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมชนะเลือกตั้ง
อืม
<laughs> แล้วแถมจะจะถ้ามีส่วนในการจัดตั้งกรมด้วยเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็คงเกรงใจเขาผมก็คงทำไม่ได้ครับ
อืมซึ่งคุณคิดว่าก้าวไกลจะรักษาไอ้ความเป็นอิสระได้นานแค่ไหนการเมืองพอเข้าไปปั๊บเนี่ยหนีไม่พ้นว่าคุณก็เริ่มเป็นหนี้บุญคุณใครต่อใครมากมายรวมทั้งกลุ่มทุน
ง่ายง่ายกว่าครั้งแรกที่เราเจอกันครับเพราะว่าเพราะว่าพอ
<laughs> ง่ายกว่าแล้วพ่อคุณได้สร้าง
พอเราชนะแล้วเราได้สร้างระบบมี merchandising มีการบริจาคผ่านกกตห้าร้อยบาทผ่าน
อืม อ่าฮะ
รหัสขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยไอ้การระดมทุน
อืม
finance ของเราเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ
อืม
Bernie Sanders ที่บอกว่าที่บอกว่าเฉลี่ยอยู่ที่สิบห้าดอลลาร์
บาร์นีแซนเดอร์สใช่ ถูกต้อง
สี่ร้อยห้าสิบบาทของเราได้ห้าร้อยบาท
ถูกต้อง อ่าฮะ
ก็จะมีคนที่เป็นค่าสมาชิก สองพัน มีอะไรใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าต้องไปเป็นหนี้บุญคุณทุนใหญ่เหมือนตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะทำยิ่งน้อยลงก็ไปใหญ่เลยแล้วก็
อืม อ่าฮะ
มีธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็บริจาคอะไรตามกฎหมายของกกตได้หลายเรื่อง
อืม
แคมเปญ financing ก็เป็น issue หนึ่ง
ถูกต้อง
ที่ที่ต้องมีการพูดคุยกันในประเทศไทยกับที่อเมริกาก็มีอยู่
ถูกต้องด้วยกฎหมาย
ว่าตกลงคุณต้อง
แท็ก
ตาม pharmaceutical ไหมคุณต้องไปเอาใจ insurance ไหมคุณต้องไปเอาเอาใจ
ถูกต้อง
tobacco ไหมคุณต้องไปเอาเอาใจอุตสาหกรรมปืนไหมอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของการเมืองแต่ของผมเนี่ย
อืม
ผมพ้น ความกังวลใจว่าจะ stay afloat ได้ยังไงแล้วไง
เรื่องทางการการเงินนี่ไม่มีปัญหาที่ต้องไปพึ่งพากลุ่มทุนใด
เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงินครับ มันไม่ใช่ว่ามันมีเงินเยอะขึ้นเป็นถุงเป็นถังนะ <laughs> เป็นเพราะว่าเลือกตั้งที่ผ่านมามันใช้เงินเทียบกับพรรคอื่นพรรคอื่นเขาฟังแล้วเขาตกใจอะว่าใช้แค่นี้จริงๆเหรอ